โกะทำอะไรอยู่นะ
โกะกำลังเป่าปี่ซางข้าวอยู่ เพราะไหม โกะฝันว่าโตขึ้นอยากจะเป็นนักดนตรี
จริงเหรอ ถ้างั้นโกะไปพบเพื่อนพอเพียงของเราคนนี้ดีกว่า เขาเป็นนักดนตรีเหมือนกัน แต่เป็นนักดนตรีแซกโซโฟน
จริงเหรอ แพงไม่ใช่เหรอ
ใช่ แต่ที่เขาซื้อได้นะ ก็เพราะเขาเล่นดนตรีเปิดหมวก เก็บเงินจนซื้อมาได้ไง ไปฟังเพลงเพราะๆของเขากันเถอะ
เป่าแซกโซโฟน ต้องเพราะแน่เลย
เพื่อนพอเพียงวันนี้นะครับพบกับน้องขนุน
โอ้ยอาเสมานะเสมาภารกิจที่ต้องตื่นเช้าเช้าเนี่ยให้แต่อาแปะเลยเหรอเนี่ย ดูสิวันนี้นัดน้องขนุนไว้ว่าจะมาฝึกซ้อมเล่นดนตรีกันที่สวนสิริกิติ์เนี่ยโอ้ยยังไม่มาเลย แล้วโอ้โหเก้าอี้เหมือนกันไปหมดเลยแล้วนัดไว้ที่เก้าอี้ตัวไหนล่ะเนี่ยแล้วแปะจะรู้ได้ยังไงล่ะโอ้ย โอ้ อยู่ไหนเนาะ
อ้าวอาแปะ ทำภารกิจเช้าๆทีไรง่วงนอนทุกทีเลยนะ
ไม่มาสักที ไม่มาสักท
นั่นเขาเขียนว่าอะไรนะ
ี
ห้ามนอน โอ้ยอาแปะตื่นเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวโดนจับ ว้ายตื่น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 เร็ว
ว้ายว้ายว้ายมีคนเห็นว้ายอุ้ยอุ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว เอ๊ะ ทำไมป่านนี้น้องเขายังไม่มานั่นเนี่ย หรือว่าอาแปะมาผิดเก้าอี้โอ้โหแย่แล้วแย่แล้ว ทำยังไงดีทำยังไงดี ไม่ได้การละต้องไปตามหาน้องดีกว่าอยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะ น้องขนุนอยู่ไหนเอ่ย เอ๋ดอกไม้สวยจังเลยโอ้โหเต็มไปหมดเลย
อาแปะให้มาตามหาน้องขนุน
โอ้โห
เอาดูสิ
ดอกไม้เต็มไปหมดเลย
เที่ยวชมสวนใหญ่เลยนะ
ฮ่าย แปะกับดอกไม้ใครสวยกว่ากันเนี่ย
อ้าว
ว้า
โอ้ย
ว
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าดอกไม้สวยกว่า
เตียงดอกไม้ว้าว ว้าวสวยจังเลยสวยจังเลยเว้ยเฮ้ย
โอ้ย
โอ้
เอาอีกแล้ว นั่นน้องขนุน เขามาซุ่มซ้อมแซกโซโฟนอยู่ที่นี่เอง อาแปะตื่นเร็ว
เอ๊ะ เอ๊ะเสียงอะไรอะ เพราะจังเลยเฮ้ย ไปหาดูดีกว่า อยู่ไหนนะอ้าวอยู่นี่เองอ้า
โอ้โห เป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ด้วย
โอ้โหเพราะจังเลยอืม อืม
อือหืออาแปะเคลิ้มใหญ่เลยนะ
เรามาพักคุยกับน้องขนุนกันสักนิดดีกว่านะครับแหมน้องขนุนเนี่ยก่อนที่จะไปแสดงเปิดหมวกในที่สวนจตุจักรเนี่ยมาซ้อมที่สวนนี่ประจำเหรอครับ
ใช่ครับ มาซ้อมที่สวนจตุจักรเป็นประจำ
อืม
และ
อืม
จะได้เอาเงินไปเป็นทุนการศึกษาด้วยครับ
ดีจังเลยนะครับเอ๊ะแล้วทำไมน้องขนุนถึงเลือกแซกโซโฟนล่ะครับ
เพราะว่าเมื่อ2 ปีที่แล้ว
ครับ
คุณพ่อพาไปดูคอนเสิร์ตแจ๊สระดับโลกนักดนตรีระดับโลก
อ๋อ เหรอครับแล้วเป็นยังไงครับ
ชอบมากครับ ชื่อนักดนตรีที่เป่าแซกนี่ชื่อซาโดโอะวาตานาเบะครับ
อืม โอ้ชาวญี่ปุ่นแน่ๆเลย
ใช่ครับ
อืมก็เลยชอบแซกโซโฟนตั้งแต่วันนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็เลยให้คุณพ่อพาไปเรียน
อืม อืมแล้วตอนเรียนนี่ยากไหมครับ
ยากมากๆครับ
ทำยังไงบ้างครับ
ก็ตอนแรกยังไม่ได้จับเครื่องไม่ได้ทำอะไรฝึกแต่โน้ตอะครับ
อ๋อก็คือฝึกโน้ตก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนที่เริ่มฝึกเนี่ยเป็นยังไงครับ
ก็ ท้อแท้ครับที่
ทำไมล่ะครับ
เล่นไม่ได้อะแล้วก็จนร้องไห้ครับ
อืม อ
แทืบจะเลิกแต่ก็สู้ต่อไปครับ
ม โอ้ยความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเลยนะครับเนี่ยอืมดีจังเลยนะครับเอ๊ะแล้วแซกโซโฟนเนี่ยเอามาจากไหนเหรอครับ
ก็คือว่า ตอนแรกพ่อไปเช่าของอาจารย์มาแล้วก็
อืม
มาเปิดหมวกที่จตุจักร
ครับ
แล้วก็จนผ่อนหมดอะครับ
อ๋อแสดงว่าแสดงแล้วก็เก็บเงินจนสามารถซื้อแซกโซโฟนของตัวเองได้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โห เก่งจังเลยครับอืมอาแปะชื่นชมจริงๆ <laughs>
โอ้โห น่าประทับใจมากเลยนะครับ นอกจากบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ได้อย่างไพเราะแล้ว น้องขนุนยังดำเนินรอยตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงด้วยนะครับ
น้องขนุนครับทำไมน้องขนุนถึงเลือกเล่นเพลงพระราชนิพนธ์ล่ะครับ
เพราะว่าเวลาไปโรงเรียนคุณพ่อจะเปิดเพลงพระราชนิพนธ์ในรถให้ฟังทุกวันเลยครับ
ก็เลยรู้สึกชอบขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอ๊ะแล้วเพลงคลาสสิกเนี่ยน้องขนุนฟังบ้างไหมครับ
ฟังครับก็ฟังอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
อืมแล้วน้องขนุนรู้สึกยังไงบ้างครับที่สมเด็จพระพี่นางทรงโปรดปรานเพลงคลาสสิกครับ
รู้สึกประทับใจมากๆครับที่พระองค์ทรงส่งเสริมเพลงคลาสสิกครับ
ครับ
หลังจากที่น้องขนุนไปซักซ้อมที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พร้อมแล้วก็เดินทางมายังที่นี่ทันทีเลยครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงสวนจตุจักรแล้วนะครับสถานที่ที่น้องขนุนเขาแสดงเปิดหมวกยังไงล่ะครับโอ้โห เพราะไหมล่ะครับ ช่วยสนับสนุนทุนให้กับน้องขนุนหน่อยครับเป็นทุนการศึกษาครับ
อื้อหือ เริ่มมีคนมาสนับสนุนทุนการศึกษาแล้วนะครับ
มาแล้วมาแล้วขอบคุณครับ เออ โอ้เริ่มไม่ได้แล้ว
การเล่นดนตรีเปิดหมวกเนี่ยดีมากเลยนะครับ เป็นอาชีพที่สุจริต และก็ยังมีเวลาได้ฝึกฝนดนตรีที่ตัวเองรัก เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างประเทศ ต่างก็มีภาษาดนตรีเป็นภาษาสากล ทุกคนได้ฟังแล้วก็เกิดความประทับใจชื่นชอบ
น้องขนุนดูนี่ดูนี่อาแปะก็มีแซกโซโฟนของอาแปะเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวอาแปะเป่าให้ฟังนะ <laughs> ตั้งใจดูดีๆนะดูลีลาของอาแปะหน่อยพร้อมยังพร้อม
อ้าวอาแปะจะโชว์ฝีมือแล้วนะครับ
พร้อมแล้ว
นะ
โอ้ยโอ้ย
อาแปะเป่าแซกแล้ว <laughs> เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะอึ้งไปเลย
โอ้ย โถเอ้ย อึ้งสิมันต้องเป่าแล้วมีเสียงด้วย
เอว่าแต่ว่าเขาเป่ากันยังไงล่ะครับน้องขนุนช่วยสอนอาแปะหน่อยสิครับ
เออ เป่านำ
ไหนลองสอนอาแปะเทียบโน้ตดูหน่อยสิ โดเอ๊ะ เล มีใช่ป่ะจ๊ะ ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่อะ
เราต้องทำยังไงอะอาแปะอยากเป่าเป็นอะ
โถเอ้ยเทียบโน้ตเสียงยังเพี้ยนเลย
เออต้อง อ่านโน้ตก่อน
อ๋อต้องอ่านโน้ตเหรอได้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 เดี๋ยวอาแปะอ่านโน้ตดูสิไหนไหนไหนเอามาให้อาแปะดูหน่อยสิ
แล้วจะอ่านได้เหรอเนี่ย
ไหนเอ่ยไหนเอ่ยอ่านโน้ตอ่านโน้ตฮะ อ๋อ สระโอนอหนูตอเต่าโน้ตอาแปะอ่านโน้ตได้แล้ว <laughs> อาแปะอ่านโน้ตเล่นีแล้ว
โธ่ อ่านโน้ตยังอ่านผิดเลยไม้โทก็ไม่ม
<laughs>
เป่าไม่เป็นก็เป่าลิปซิงค์ละกันนะอาแปะ อย่างน้อยก็ช่วยสร้างลีลาให้ผู้คนได้พากันมาบริจาคเป็นทุนการศึกษาให้น้องขนุน ลีลาไม่เบาเลยนะเนี่ย
โอ้โห น้องขนุนได้เงินเยอะแยะเลยเหรอครับแล้วนี่น้องขนุนดูแลเงินยังไงล่ะครับ
ก็เปิดสมุดบัญชี
อืม
ครับ
อ๋อมีการทำบัญชี
เอาฝากไว้ที่ธนาคาร
ของตัวเองด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
แหมดีจังเลยนะครับเอ๊ะนี่น้องขนุนก็เก็บเงินซื้อแซกโซโฟนของตัวเองได้แล้วแล้วต่อไปจะเอาเงินไปทำอะไรอีกล่ะครับ
ก็จะเอาเงินไปใช้เรียน ทางด้านดนตรีแล้วก็ทางด้านการศึกษาต่อครับ
อ๋อจะเป็นทุนการศึกษาในการเรียนเรื่องดนตรีต่อเหรอครับ
ครับใช่ครับ
เอ๊ะไปสมัครวันไหนชวนอาแปะไปด้วยได้เปล่า
ได้ครับ
ดีเลยดีเลยอาแปะจะได้เป่าแซกอันนี้เป็นสักที <laughs> เป่าเป็นแต่แบบเนี้ย เอาละครับมาฟังอาแปะอีกสักเพลงนะครับ
น่าชื่นชมขนุนเพื่อนพอเพียงของเรานะครับถึงแม้วันนี้เขาจะยังฝึกฝนอยู่โดยใช้เวทีสวนจตุจักรแห่งนี้เป็นที่พัฒนาฝีมือ ไม่แน่นะครับในวันข้างหน้าเราจะได้เห็นน้องขนุนเป็นศิลปินใหญ่ ที่มีความสามารถและมีชื่อเสียงในระดับประเทศและระดับนานาชาติ ที่สำคัญเป็นศิลปินนักดนตรีที่มีความพอเพียงด้วย
เอาละครับนี่แหละครับเพื่อนพอเพียงของเราประจำอาทิตย์นี้น้องขนุนผู้เล่นดนตรีเปิดหมวกเป็นทุนการศึกษาไปเรียนดนตรีต่อในอนาคตครับเอาละครับขอมอบเข็มกลัดนี้ให้เลย เข็มกลัดรูปอาแปะเอง <laughs> และที่น้องขนุนได้เข็มกลัดนี้ไปเพราะว่าน้องขนุนเป็นเพื่อนพอเพียงเย้
เพื่อนพอเพียงเอ
ได้เข้าใจ นำความรู้มาทำดีเพื่อสังคม ใจรักที่จะใฝ่ดีและเป็นที่ชื่นชม ให้ทำแต่ประโยชน์ ใช้ชีวิตไปตามทางที่เหมาะสม มีกินมีใช้ ไม่ต้องรู้รา แค่นั้นก็พอไม่ขอให้มันมากไป อยู่อย่างสุขใจ สิ่งไหนเห็นว่าคุ้มค่า ไม่มากไม่หรอกนะ พอเพียงแค่นั้นพอ